ไป ไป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 
มาตรงไหนอะ
ตรงนี้เลยครับตามตามทางเลยตามทางเลยตามทางเลยที่เดิมเห็ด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  ไปโอ้โหมีคนนำแล้วคุณผู้ชมครับ มีคนนำมามีคนนำ โอ้ย เฮ้ย เอออือหือดิฟดิฟดิฟนิดนึง ดิฟไปเรื่อยๆยาวๆยาวๆเฮ้ยของต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ไปดีครับไปดีครับไปดีครับ เอ้ย ไป เอาละครับเฮ้ย ไปครับ อืม ถึงก่อนนี่ถึงก่อนแน่เลยถึงก่อนแน่เลยผมบอกแล้ว ตึงครับจังหวะนี้ไม่มีใครแซงได้มารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โห ผมแบบ ไม่ทันอะไรวะข้อความอะไรเข้าวะ อือไป ช่างครับไม่ได้เป็นช่างฮะแต่ข้อความช่างมา ผมว่าผม ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ลงตรงนี้ครับ ลงตรงนี้ครับ เอ้ย ไป โอ้โหรอบนี้นำว่ะรอบนี้นำว่ะ นำโด่งเลยรอบนี้ ไปครับไปครับ ยาวๆจังหวะนี้ยาวๆไม่มีใครแซงได้เอาง่ายๆอ่ะ ไม่มีใครแซงได้ ถึงเว้ยเฮ้ย เรียบร้อย อืม จะมีใครมาถึงก่อนไหม ถึงว่าถึงแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 มาแล้วครับ จังหวะนี้ มาแล้วครับ ปึ๊ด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 มาแล้วครับ อื้อหือคนที่สองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนแรกก็มาเว้ย
เย้พี่เกมโคตรตึงอ่ะ
เอาเว้ย เอาเว้ย ใครคนที่สอง อ้าว ที่สอง เอาที่สามมาแล้วครับ เฮ้ย ที่สามว่ะ เอาละใครวะเนี่ย ใครกันเนี่ย ใครวะเนี่ย ไอ้ชน ชน
<laughs> พี่เนยเมื่อกี้พี่เนยจะชนผมเต็มๆเลยอ่ะเออแม่งได้มาชนกำแพงแทนไปชนเขาแทน
เออ โอ้โหเฮ้ยใจเย็น
อุ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น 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 หมดยังวะเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม
ครบสี่ครบ
มาคุณผู้ชมครับ ก็นี่นะฮะกิจกรรมในเมืองครับ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับ
ครับ ทำไง
ก็เพียงแค่กรอกขอไว้เล่นแล้วก็มาสอบกันเยอะๆนะครับ นี่คือกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในเมือง PangCity ฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 เอ๊ะ
บาย
เนี่ย เอ๊ะ โดนเนี่ย โดนเนี่ย โดนแล้วบ๊ายบายครับ
บายครับบายบาย